สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 26 มิถุนายนนะคะ อย่างที่เมื่อวานนะคะได้บอกกันไว้ว่าจะเป็นวันจัดกิจกรรมสุนทรภู่และด้านหลังที่เห็นเนี่ยก็เป็นซุ้มของพี่ๆม.5 ใช่ไหมคะ แล้วอย่างที่บอกไว้ค่ะว่าการจัดเตรียมเนี่ยยิ่งใหญ่เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นห้องมอะไรคะ
นี้ตรงซุ้มเรานะคะ จะเป็นซุ้มจับไข่ใส่สำนวนนะคะม.5/2 ค่ะ
ค่ะแล้วกิจกรรมเป็นไงบ้างคะ
กิจกรรมนะคะ ตอนนี้อย่างที่เห็นนะคะ ข้างในสนุกมาก จะเป็นให้น้องๆนะคะ จับคำศัพท์นะคะ มาใส่ในสำนวนว่าน้องๆเนี่ยจะรู้คำศัพท์อันไหนบ้างนะคะ คนไหนที่ทำได้นะคะ ก็จะได้รางวัลตามที่ทางห้องของเราได้เตรียมไว้นะคะ
เข้าไปดูกันไหมคะว่าข้างในเป็นไงงั้นช่วยพาไปดูหน่อยนะคะว่าข้างในเป็นไงค่ะค่ะ เข้าได้ไหม
กลุ่มต่อไปนะคะ เตรียมตัวได้เลย
กลุ่มต่อไปเตรียมตัวปั๊มมือเลยครับปั๊มมือ
เกียงไกรของ1/2
ออกมาข้างหน้า พี่คะ2/5
เกียงไกรของ1/2
เกียงไกรเกียงไกร ซุ้มต่อไปนะคะ จะเป็นซุ้มขนมไทยอะไรเอ่ย ดูจากสีสันของซุ้มแล้วเนี่ยก็สดใสมากเลยนะคะ แบบว่าดึงดูดได้มากเลยประมาณว่ายืนอยู่จากฝั่งวัดนี่ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ตัวในซุ้มเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูเนี่ยค่ะ แล้วก็จะได้ทราบกันว่าเป็นซุ้มของห้องอะไรค่ะ
ทำไมไม่เล่น
เอามา สวัสดีค่ะ อันนี้ชื่อซุ้มว่าอะไรคะ
ขนมไทยอะไรเอ่ย
ขนมไทยอะไรเอ่ยคือเป็นซุ้มแบบไหนคะ
มีขนมไทยเยอะแยะเลย
คือแจกหรือว่ายังไงบ้างคะต้องทำกิจกรรม
แล้วก็แจกด้วย กิจกรรมก็คือทายเอารูปแล้วก็ทายขนมดูจากในซุ้ม
ซุ้มตกแต่งสวยมากเลยนะคะ เอามีไอเดียมาจากไหนเอ่ย
นี่คนนี้เลย
ครับผมไอเดีย
คืออันนี้เป็นไอเดียจากไหนมาคือมันสวยมากอะมอง
ครับ
จากงานวัด
ใช่ครับมาจากงานวัด
งั้นเดี๋ยวเราลองดูบรรยากาศภายในซุ้มกันดีกว่าคือว่าข้างนอกสวยข้างในเนี่ยก็ยังสวยด้วยนะคะลองเข้าไปดูเลยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ อาจารย์ขอสัมภาษณ์หน่อย อาจารย์คะวันนี้ที่เดินดูในเขาเรียกว่าตามซุ้มมาเนี่ยอาจารย์ถูกใจซุ้มไหนมากที่สุดมีไหมคะ
ถูกใจเหรอ ถูกใจทุกซุ้มอ่ะเพราะทุกซุ้มดีหมด
ดูซุ้มนี้หมดใช่ไหมคะ
ดี
ผ่านหมดใช่ไหมคะ
ผ่าน
ผ่านหมดนะคะนี่ confirm โดยอาจารย์ถาค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะเมื่อกี้นะคะ เราก็ได้เจอกับอาจารย์ที่ใจดีท่านหนึ่งนะคะ ก็คืออาจารย์ปิยะและพี่ธรรมค่ะกำลังเดินไปด้านนู้นแล้วค่ะ เดินไปแล้วค่ะ คือถ้าอาจารย์ปิยาเนี่ยเป็นเหมือนว่าผู้ใหญ่ใจดีเลยค่ะ คือเดินผ่านเราเราได้ขนมเต็มเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ชิมกันแล้วจะบอกว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะสำหรับซุ้มขนมไทยอะไรเอ่ยค่ะ และซุ้มต่อไปนะคะ คุณเอฟคิดว่าเหมาะเป็นซุ้มอะไรคะ
ตากล้องไม่รู้อะครับตากล้อง
อ้าวโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวพาไปดูนี้ดีกว่า ซุ้มถัดมาชื่อซุ้มว่าภาษาถิ่นสี่ภาค ภาษาถิ่นสี่ภาคเนี่ยจะเป็นไงบ้างแล้วคือภาษาถิ่นสี่ภาคเนี่ยที่มันควรจะแนะนำนี่คืออีกไม่กี่ปีข้างหน้าจะเข้าอาเซียนกันแล้วนะคะเราก็มาดูกันดีกว่าค่ะว่าซุ้มนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้าง มีอะไรที่แบบว่า มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้บ้างค่ะมาดูเลยค่ะ ว่างปะอะไรเนี่ย
ฮอคุมผู้คืออะไรเป็น
ตอนนี้นะคะซุ้มก็เต็มด้วยน้องๆเลยค่ะเพราะว่าน้องๆเนี่ยให้ความสนใจกับซุ้มภาษาถิ่นสี่ภาคมาก ๆเลยนะคะ แต่เรายังไม่รู้นะคะว่านี่คือห้องอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ซุ้มอะไรคะ
ซุ้มภาษาถิ่นสี่ภาคค่ะ
เป็นซุ้มเกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับภาษาถิ่นสี่ภาคทั้งหมดก็จะมีภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ค่ะ
ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ก็จะมี ล้วงแล้วตอบคำถามนะคะ ก็จะแบบล้วงให้น้องมาตอบคำถามแล้วก็ รับรางวัล
รับสตางค์เหรอ
ค่ะ
ลองเล่นดูไหมคะโอเคน่าลองเล่นมากเลยงั้นเดี๋ยวลองดูดีกว่า ชื่อกิจกรรมว่าล้วงแล้วตอบใช่ไหมคะ ขอล้วงครั้งหนึงแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวลองดู โอเค เอาไหนดี อันนี้แล้วกัน นี่ค่ะ
ฟักทองภาษาอีสาน พูดว่าอะไร
ฟักทองภาษาอีสานพูดว่าอะไร
เนี่ยจ้ะ
ฟักทองคือข้างในก็จะเป็นบ่อสาระใช่ไหมคะฟักทองภาษาอีสานชื่อว่าอะไรอ่ะ ฟักทอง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 อยู่ไหนคะ อ๋อนี่ไงคะคือจะมีแนะนำความรู้อยู่นี้ก็คือ เป็นภาษาอีสาน อันนี้เป็นบอร์ดภาษาอีสาน ส่วนตรงนี้จะเป็นภาษาใต้ แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นภาษากลาง แล้วก็ภาษาเหนือนะคะ แต่เรามาตอบคำถามก่อนดีกว่าค่ะว่า ฟักทองภาษาอีสานคืออะไร ภาษาอีสานฟักทองคือ บักอะไร บักอี บักอึ้ง บัก เออขอเจ้าของภาษาหน่อยสำเนียงอ่ะ เอาละคะดูสำเนียงนะคะฟักทองภาษาอีสานอะไรคะ
ฟักทองภาษาอีสานนะคะ ก็จะพูดว่าบักอื้อ
อีกครั้งค่ะ
บักอื้อ
สำเนียงเป๊ะมากนะคะ ก็คือกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันค่ะสำหรับซุ้มนี้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะและซุ้มต่อไปนะคะ เป็นซุ้มคำราชาศัพท์ของม.5/10 นะคะ ส่วนในตัวซุ้มเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปถามม.5/10 กันดีกว่าค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นตัวแทนจากห้องอะไรเอ่ย
ห้อง5/10ค่ะ
ตัวซุ้มทำเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ซุ้มก็จะเป็นเกี่ยวกับคำราชาศัพท์ใช่ไหมคะ แล้วก็ในซุ้มของเราก็จะมีเป็นพวกเกมบิงโก แล้วก็จะบอกว่าคำนี้แปลว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีของรางวัลให้ด้วย
อ๋องั้นช่วยพาเข้าไปดูข้างในหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไง ข้างในซุ้มนี่ก็คนเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าซุ้มนี้เนี่ยน้องๆชอบกันมากเลยบ๊ายบายหน่อยเนาะบ๊ายบายหน่อยเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปไหนอ่ะ
ค่ะก็ น้องๆเยอะมากเลยเนาะคุณเอฟเนาะโอเคค่ะ เข้ามาถึงด้านในนะคะ ก็เป็นโต๊ะ สำหรับ วางของรางวัลแล้วก็หันไปทางด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะเกมบิงโก ซึ่งตอนนี้บิงโกปลิวกระจายมากเลยนะคะลำแรงค่ะ เราจะมองเห็นบอร์ดความรู้ใช่ไหมคะช่วยแนะนำบอร์ดความรู้หน่อยได้ไหมคะ
บอร์ดความรู้ก็มีทั้งหมด 6 หมวดนะคะ หมวดแรกเลยคือหมวดร่างกาย หมวดเครือญาติ หมวดเครื่องใช้ หมวดพระสงฆ์ หมวดคำกริยา แล้วก็หมวดคำสรรพนามค่ะ
ทั้งหมดนี้คือทำเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ช่วยกันทั้งห้องหมดเลยค่ะ แล้วก็นี่ก็คือ ผ้ามัดย้อมก็ทำเองด้วยค่ะ
คือเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วคือว่าสวยมากเลยค่ะ ดูแล้วแบบ สดใสนะคะค่ะงั้นเดี๋ยว เราไปดูซุ้มต่อไปเดี๋ยวค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะขอบคุณนะคะ ดึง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  กินน้ำไหมคะ กินน้ำไหมคะ เดี๋ยวเราซุ้มต่อไปดีกว่าค่ะ ซุ้มนี้ปวดแล้ว เดี๋ยวไปปวดซุ้มต่อไปดีกว่าค่ะ ซุ้มนี้สนิทค่ะ เสียงดังได้ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับการต้อนรับ โอเคค่ะ เขาไล่แปลว่าเขาเรียกค่ะ แม่บอกว่าไม่รักแปลว่ารักค่ะ โอเคเขาถ่ายตามนั้น อันนี้คือซุ้มของม 5/9ซึ่งดูตามที่แปะไว้นี่ก็จะเป็นรูปที่ค่อนข้างจะสวยงามมากเลยนะคะ ดูนี่ค่ะ โอเค ตามเพื่อนเรียกร้อง เดี๋ยวเราขอสอบถามนะคะว่าในซุ้มเป็นยังไงบ้าง
ก็ ตอนเช้าก็คนแน่นมากเลย มีน้องๆมาเล่นเพียบเลย แล้วก็ได้แจกของรางวัลน้องๆไปเยอะมาก
แล้วซุ้มเนี่ยจัดกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ก็เราเล่นให้น้องๆเล่นบิงโกเกี่ยวกับวรรณคดี แล้วเราก็มีภาพให้ความรู้กับน้อง
ตอนนี้ข้างในนี่กำลังเรียกหรือว่าไล่ลูกค้าคะ
ๆเราลองรอคิวให้เข้าให้เต็มค่ะ
อ๋อ แล้วจะแบบน่ากลัวนะคะ ตามนี้น่ากลัวมากเลยค่ะ มีความรู้สึกว่าน่ากลัว
พี่เขาติดลบเนี่ย แต่ว่าพี่เขาฮากันทุกคนเลย
โอเค แล้วรูปตามที่แปะไว้เนี่ยคือเป็นรูปมาจากไหนคะซื้อมาหรือว่า
ฝีมือศิลปินห้อง9เลย
อ๋อ คือเป็นศิลปินของห้อง5/9เลย
นพเก้าค่ะนพเก้า
นพเก้าใช่ไหมห้องเก้านี่มีความสามารถมากเลยนะคะ เป็นสาย
IEP ค่ะ
คือจะเรียนยังไงคะ
ภาษาอังกฤษก็เรียนสบายๆ ง่ายๆ ครูน่ารัก
ส่วนใหญ่เน้นอังกฤษใช่ไหมคะ
เน้นอังกฤษค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองดูน้องๆเล่นเกมกันสักหน่อยดีกว่าเนาะค่ะ น้องๆนะคะก็จะหลบกล้องนิดนึง แต่ว่าเวลาอยู่ใน Facebook น้องก็เซลฟี่นะคะอารมณ์นั้นนะคะโอเค โอเคเดี๋ยวเราจะไปซุ้มต่อไป และต่อไปนะคะ จะเป็นนิทรรศการของน้องม.4 นะคะ เรามาดูกันหน่อยว่าน้องๆเนี่ยจัดนิทรรศการแล้วก็ลักษณะซุ้มแบบไหนค่ะโอเคค่ะตามมาเลย ดูทางซุ้มนี้ค่ะแอบถ่ายนะคะแอบถ่ายช่วงแอบถ่ายดูที่พื้นค่ะ เป็นไงคะ สีสันก็ บิงบับน่าเข้ามากเลยเดี๋ยวเราแอบไปดูหน่อยดีกว่าว่าน้องๆเนี่ยมีทีเด็ดไม่แพ้พี่ม.5 หรือว่าพี่ม.5 เนี่ยจะเด็ดกว่าโอเคค่ะแอบถ่ายค่ะช่วงแอบถ่าย น้องๆกำลังแอบมุดดูแลนอยู่ไม่รู้นะคะเดี๋ยวแอบไปดูกับน้องดีกว่าค่ะ ขอดูด้วยขอดูบ้างขอดูบ้าง โอเค ชัดเจนแล้วค่ะว่าน้องดูอะไรน้องดูละครค่ะ ซุ้มต่อไปค่ะ อ่านการ์ตูนมาเพลิดเพลินอ่ะน้องหลบหน่อยค่ะขอไปนะคะหัวพี่สูงค่ะ ทางกล้องซุ้มไหนน่าสนใจคะมองค่ะ ใช่ค่ะมองแบบเดียวดิฉันมองเลยค่ะซุ้มมอนี้เนี่ยน่าดูมากเลยแต่ตอนนี้น้องๆเริ่มบางตากันแล้วเดี๋ยวขอเข้ามาดูหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างค่ะเข้ามาเลยค่ะ โอ้ มีการเซลฟี่นะคะร่วมค่ะ น้องๆถ่ายรูปเองค่ะแต่ว่าพี่กรณ์ก็เข้าไปด้วยโอเค ดู แต่ที่เราได้บอกไว้นะคะว่ามีการพันถุงน้ำมากมายเลยก็คือ ค่อนข้างที่จะสวยงาม นี่อย่างนี้ แต่ตอนนี้คือคนค่อนข้างจะบางตาแล้วนะคะ แล้วหันมาก็เจอบอร์ด ที่ค่อนข้างสวยมากก็คือน้องๆว่าเองมีหัวข้อว่า สุภาษิตสอนใจ อาจจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร เฮ้ย ตกส้นน่ะ สูง ใจกูหายเลยอ่ะ เมื่อกี้ค่ะก็ประสบอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะไม่เป็นไรค่ะตัดออกนะคะไม่ต้องเอาลงนะคะ เอามาที่ซุ้มข้างๆดีกว่าค่ะโอ้เสียง กระทือคือโคมเล่นไหมคะเล่นเลยคะ
เล่นไหมคะอันนี้ล่ะ
เล่นเลยคะ
ลูกกอล์ฟคนจนค่ะ
ลูกกอล์ฟคนจนเป็นไงอ่ะ
เป็นไงเดี๋ยวพี่ฟี่เชิญดูทางนี้เลยค่ะ
พี่พี่เล่นบ้างไหนพี่พี่เล่นบ้างเนี่ย
บอกให้พี่ฟี่ชุดหนึ่งต่อแถวกันค่ะ
พี่พี่ต้องต่อแถวป่ะ ไม่ต่อขอแทรก
แล้วเดี๋ยวแทรกเลยไอ้แก้ว เดี๋ยวแข่งกับน้องนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ
จะให้แข่งกับน้องสตาฟใช่ป่ะ ไหนแข่งกับใครไหนแข่งกับคนไหน ดูน้องแข่งก่อนดูน้องแข่งก่อน เออ เอาแล้วลูกกอล์ฟคนจนโหเป็นงี้นี่เองแหม ตีไปน้องตีไปใช้ความสามารถที่มีอยู่ประคองไปประคองไป ประคองไปนะเออนั่นแหละนั่นแหละตีตีเอ้ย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  ออกแล้ว ไหนไหนพี่พี่เล่นมั่ง
พี่ถอดรองเท้าก่อนไหม
โอ้พี่พี่ควรถอดรองเท้าออกมาพี่พี่ตกส้นมาแล้วเมื่อกี้รอบหนึ่ง
แล้วมาแข่งกับพี่เขา
ไหนให้แข่งกับพี่มา บรรยากาศในซุ้มนี้เนี่ยจะค่อนข้างดูมืดสลัวนิดนึง หรือว่าเพลงเนี่ยเราใจมากต้องเต้นนิดนึงค่ะ เป็นอะไรที่สนุกมากเอาเลยพัน
ใส่ค่ะ
พันรอบเอวเลยได้ไหม
ใส่ต้องใส่
จริงเหรอเดี๋ยวพี่ใส่ผ้าถุง พี่ใส่ขอบคุณค่ะ โอ้ยแกก็ดูโหดร้ายไปเปล่าวะ
ไม่หรอก
ดูความสามารถของดิฉันนะคะ
ไปต่อตรงนู้น
โอ้จะเล่นได้ไหมอ่ะ แล้วดูดิมันยังไม่ถึงพื้นเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่า เรามีคู่แข่งค่ะ เรามีคู่แข่งไม่ได้เล่นคนเดียว ดิฉันจะแข่งกับน้องในซุ้มดู น้องในซุ้มนะคะ มีการใช้มือจับ รับรองค่ะ ฉันแบบชนะน้องแน่นอนแก
1 2 3ไป อย่าใช้มืออย่าใช้มือ เอาหน้าพิธีกรของเราลงมาเล่นเกมด้วยตัวเอง พี่ปี้แพ้ พี่ปี้ขี้แพ้ พี่ขอทำต่อได้ป่ะโอเคได้ เอ้ย พี่ปี้เอวไม่ดีเลยอ่ะ ไม่ไหวแล้ว ขอบคุณค่ะ เฮ้ยจะกลับไปเล่นบ้านไหมเนี่ย
โอ้ยอย่างนี้น่าสนุก ได้อยู่อ่ะ ค่ะจากที่เราได้เห็นไปนะคะ ก็เป็นการจัดนิทรรศการของน้องๆม.4 แล้วก็เพื่อนๆม.5 นะคะ ส่วนด้านหน้าเวทีจะเป็นยังไงนะคะ ก็ ไปเลยค่ะ ด้านนี้นะคะก็เป็นพี่ๆม.6 ที่เตรียมการแสดงกันอยู่นะคะ เราเห็นได้ว่านะคะมีน้องๆค่อนข้างที่จะแน่นหนามากเลยก็คือมาชมละครและละครที่กำลังแสดงอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เป็นละครเรื่องอุทัยเทวี จากพี่ๆม.6/1 นะคะ คนแน่นมากนะคะตอนนี้
นี่พวกเราทั้งสองจงพาข้าไปหานางอุทัยเทวี
ค่ะสำหรับกิจกรรมวันสุนทรภู่ของเรานะคะ ก็ฉันขอจบการนำเสนอกิจกรรมเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ